สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาอีกแล้วจ้า <laughs> วันนี้จะมาดู <laughs> การนี่ไงวันเมื่อวานไม่ได้ดูนี่เขาทำอย่างนี้ ตรงนี้แต่ก่อนเป็นสตรอเบอรี่นะ สตรอเบอรี่เก่า นี่ เคยเห็นอยู่เนาะเคยพามาเก็บอยู่ เป็นสตรอเบอรี่ ทีนี้สตรอเบอรี่2-3 ปีก็ถอนทิ้ง ถอนทิ้ง นี่ของเก่าปีที่แล้วนี่ เหลืออยู่นิดนึง เดี๋ยวปีหน้าก็ถอนทิ้งนี่ ปลูกใหม่แล้วนี่ ปีนี้เห็นไหมนี่ ปลูกใหม่ ปลูกใหม่ อันนี้ก็พรวนดินไว้ทำอย่างนี้แหละ ที่ว่าเล่าให้ฟังเมื่อวานทำหมดทั้งสวนเลยนู่นไปถึงหน่อไม้ฝรั่งเขียวๆนู่น นี่ทำอย่างนี้แต่อันนี้ปกติจะเอาไว้ปกติจะขุด ขุดแล้วก็เอาไว้อย่างนี้แหละ ปีหน้ามาก็มาพรวนอีกทีหนึ่งเอาอะไรนะ รถไถอันเล็ก รถพรวนดินนะแต่มันไม่ลึกหรอกแค่นิดเดียว ทีนี้ก็ปลูก แต่อันนี้ทำเรียบๆเพราะว่าเดี๋ยวจะปลูกกระเทียม ปลูกประมาณเดือนตุลาปลูกไว้ปีหน้า เดือนตุลานี่เขาก็เอาพวกเศษที่เราทิ้งทางโน้นเนอะทางโน้นนี่ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยหมัก
Musst du sagen, das war von, was war das hier? Hühnern. Hühnern.
ที่พวกไก่พวกอะไรที่มันกินนะที่เศษที่ไก่ที่อะไรมันกินนะนะใส่ลงไปทำอย่างนี้แหละหมดทั้งสวนเลยนั่นแล้วก็ขุดโอเคเฮียดอัศมาเกน
Ich mach bloß das, dann gehen wir rüber.
Dann zu viel Video, nur kurz dort.
Nee, Mach halt Schluss. Kannst nicht Schluss
Nee, nee, kann nicht Schluss. Nur kurz dort. Nee, kurz nur zwei Stück, dann zurück.
Hast du den Eimer dort?
Dort, ja, nur zwei Stück dann.
Und Rechen zeigst du nicht.
Nee.
Ja.
Kannst du mal. นี่นะ พอเราจะปลูกตอนนี้นะเราจะปลูกก็เอาคราดมาทำให้มันเสมอเสมออย่างนี้นะไอ้คอม ตรงนี้ทำให้เสมอ ถ้าเราไม่ปลูกเราก็เอาปล่อยเอาไว้อย่างนั้นแหละ นั่น ไหนๆก็ถ่ายแล้ว เดี๋ยวก็จะมาดูขุดมันฝรั่งให้ดูนิดนึง โอเค นี่มันฝรั่ง ดินมันยังแข็งอยู่ มันยังไม่ นี่เห็นไหม อันนี้ก็พรวนดินไปเลย อันนี้ก็มันฝรั่งนี่ก็พรวนดินไปเลยพลางๆ เท่ากับว่าเอาไว้ปีหน้าเลย โอ้ โอ้
Ich muss noch warten, bis Kartoffeln kommen.
นี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เยอะแยะเลย นี่ เห็นไหม เยอะแยะเลย นี่ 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 โอ้ เยอะแยะเลย เยอะแยะเลย ดินมันเหนียวอยู่ มันยังฝนตกเยอะ เห็นไหม นั่น ถือโอกาสพรวนดินไว้ปีหน้าเลย นี่ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งได้แค่นี้นี่ ลูกหัวใหญ่ดีเหมือนกันแหละนี่ Noch einer, dann Schluss, ne? นี่ Brauche nicht waschen. สองต้นก็พอแล้วมั้ง นี่ <laughs> Okay. Nee, kannst du weiter eine, aber ich will andere machen, oder?
Hier kannst du mal probieren.
Ja, kannst du probieren, aber jetzt ich Schluss. Ich will andere kurz, weil zu viel. นั่น นั่น เดี๋ยวจะเล่า มันวิดีโอว่าจะทำต่อไปก็ยาวเกิน เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังที่ว่าเพื่อนๆถามว่า เพื่อนๆถามว่าไม่เก็บไปขาย มันขายไม่ได้อยู่นี่อ่ะ เพราะว่ามัน โอ้ ถ้าเราจะขายนะ ต้องไปที่อำเภอ ไปที่อำเภอแล้วก็ไปขอเขา ไปขอเขาเสียภาษี แล้วก็เสียภาษีแล้ว แล้วก็ดูว่าเขาจะอนุญาตให้เราขายอะไร ถ้ามีคนขายแล้วเขาก็ไม่ให้เราขาย วันนี้หนาวนะเพื่อนๆ ดูเท่าเมื่อวานเลย แต่วันนี้นี่เพิ่ง 10 โมงเอง <laughs> เมื่อวานมัน อันนี้กี่ 17 องศา อันนี้แค่ 10 โมงเอง แต่แดดไม่ออก ฝนจะตกมั้งนะ ยังนี่พูดถึงเรื่องขายแล้วเล่าให้ฟังนี่ ดอกไม้ดอกอะไรนี่อย่างนี้นะ สองสามช่อก็เป็นร้อยแล้วนะ นี่ช่อดอกไม้เป็นร้อย ถ้าซื้อเขานะ แต่ถ้าอยู่บ้านเราไม่มีราคา ดอกไม้นี้เหมือนกันนี่ ถ้าคนเคยดูคลิปเก่าๆ ก็จะรู้ว่าดอกอะไรนี่ ขายต้นมันนี่ ถ้าพุ่มนี้ขายได้ประมาณสองสามพันกว่าบาท เกือบ 2,000 เนี่ย ก็คือว่านี่ ถ้าขายต้นมันก็ต้นนี้ก็ 40-50 บาทนี่ แค่นี้นะ แค่นี้ ถ้าขายต้น ขายดอกมันก็ได้ ดอกมันก็สี่ห้าดอกก็ สี่ห้าดอกก็เท่าไหร่ 1 ยูโรกว่า 40-50 บาท ดอกมันก็ขายได้นะ <laughs> แต่ว่าของเราไม่มีราคา เหมือนองุ่น นี่องุ่นจะเล่าให้ฟังเหมือนกัน องุ่น องุ่นก็ถ้าซื้อเขาก็กิโล 50-60 บาทนะ ถ้าซื้อเขาแล้วก็ไม่อร่อยด้วย ดูนี่ ดูนี่ <laughs> ซื้อต้นก็เหมือนกัน ต้นหนึ่งก็ เราซื้อต้นเขามาปลูกเอง ต้นหนึ่งก็ประมาณ 100-200 ต้นหนึ่ง นี่ อันนี้เราปลูกเอง พอ นี่ พอมันเข้ามา พอต้นมันเตี้ยๆ อย่างนี้ มันเตี้ยๆ อย่างนี้ เอาใส่ดินปุ๊บ เอาใส่ดินปุ๊บ เอาดินมากลบ ขึ้นเป็นราก นี่อยู่ในดินเนี่ยขึ้นเป็นราก เราก็ถอนมาปลูก นี่ อันนี้ปีที่แล้วเพื่อนที่เล่นกีฬาด้วยกันเขาอยากได้ให้เราทำให้ พอทำให้แล้วเขาไม่เอา เราก็มาปลูกเองนี่ เยอะแยะ แต่ก็ปลูกเอง ไม่เป็นไร เรามีเนื้อที่เยอะแยะ เอามาปลูกเอง นี่ ก็เหมือนทางตัวนี้นี่ โอ้ย ถ้าซื้อเขานะ ลูกไอ้นี่นี่ ลูกนี้นะ ซื้อเขานะ กิโลหนึ่งนะ 400-500 บาทนี่ ซื้อเขา ชิมต่ออีกว่า ชิมให้